เคหสถานบานปลาย อี พี นี้ ขอฉลองความปังครบ สิบ อี พี กับการจัดอันดับ สิบ ความบานปลาย บ้านนี้โคตรเจ็บ แต่ละบ้านจะบานจะเจ็บขนาดไหนไปดูกันเลย อันดับ สิบ โอ๊ต ปราโมทย์ เปลี่ยนบันไดทั้งก้อนโดนไป หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านเลยเหรอ
ล้านหนึ่ง
มันแพงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ความว่าล้านหนึ่งคืออะไร
ทั้งหมดที่เราเหยียบอยู่เนี่ยมันคือเหล็กมันเหมือนกล่องกล่องบันไดเฮียจากชั้นสามอ่ะบนสุดเสียบลงมาเป็นเหล็กทั้งทั้งแท่งเลย สมมติว่ายกบันไดออกเนี่ยก็คือเป็นที่โล่งๆคือมองขึ้นไปก็ทะลุเห็นเพดานเลย
อ๋อมันมันแพงกว่าค่าเหล็ก
มันคือลงมาเสียบมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวมันเป็นเอาเหล็กหลายๆชิ้นมาต่อกัน
เดิมมันมีบันไดไหมเนี่ยตรงจุดเนี้ย
ทุบออกหมดเลยไง
บันไดคุณก็เอาออกเหรอคุณไม่เก็บโครงบันไดไว้ด้วยเหรอ
บันไดแรกมันแคบมากมันแค่นี้เอง มันเล็กมาก
โอ้คุณทำบันไดใหม่เหรอ
คือผมทุบออกหมดเลย
วุ่นวายทำบันไดใหม่
ก็นี่ไงถึงล้านนึงนี่ไง
คุณขยายความกว้างของบันไดด้วย
แล้วก็
มันถึงบานไง
อันดับ เก้า ใบเตยอาสยาม บ้านนี้เพราะผัวทำสวนหมดเกือบล้าน
ทั้งโซนนี้เลย
ทั้งโซนนี้เลยประมาณ เกือบห้าแสนละ
โอ้โหรายการมาแล้วไม่ปล่อยน้ำตกซะหน่อยเหรอพี่เธอ
เจ๊งแล้วนะคะเพราะว่าอีพ่อเนี่ยประมาณว่าอยากทำสวนอยากทำบ่อปลาแต่ว่าไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยปลาก็ค่อยๆตายวันละสี่ห้าตัว
อ๋อคือเลี้ยงไปแล้ว
เลี้ยงไปแล้ว
ค่อยๆลอยทีละตัว
เป็นแบบว่าห้าสิบตัวแล้วตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดเจ็ดตัวถึงไหมไม่รู้เขาทำมาให้สวนหมดแล้ว
ใช่
อีผัวมาทำก็คือพัง นะคะ
อันนั้นเป็นความต้องการเจ้าของบ้าน
ตอนนี้ตอนนี้ที่แบบว่าใกล้ใกล้จะตายแล้วเนี่ยคือซื้อมาห้าหมื่นบาท ดูสิตายหมดแล้วเนี่ย
พี่แมนเป็นคนที่สักแต่ทำแต่ไม่รู้จักวิธีดูแลรักษา
ไม่เคยรด
ไม่เกี่ยวกับเรานะพี่แมนไม่เกี่ยวกับเรานะโบเผือกไม่เกี่ยวนะ
นี่บอกว่าถ้าไม่ทำอีกนะกูจะขุดเป็นสระว่ายน้ำให้ลูกว่ายหมดแล้ว
ใจเย็น
อันดับ แปด ดีเจแมน บ้านนี้เพราะผมเอง ห้องเสพสังวาสสุดหรูหรา ราคา สาม ล้าน
เอาห้องนอนเหรอ
ใช่ดิ
ทะลุเข้ามาห้องนอนเลย
แขกเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกเลย
โอ้
สามสองสามประมาณนั้น
สามล้านเอา
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นเดี๋ยว เผือกลองพูดซิว่าเป็นผู้ชายด้วยกันมาเห็นบ้านพี่เนี่ยโอเคไหม
โอ้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นรังเป็นห้องเชือดที่ดีของผู้ชายคนนี้
ใช่เอาสไตล์
นี่คุณดูแค่ที่ดึง limited edition
นี่คุณ custom เองหมดเลยออกแบบ
custom เองหมดครับของแพงเนี่ยมันจบได้แต่อันเนี้ยมันมีปะล่ะ
นี่
มันมีมีดมีปืนโผล่มาอย่างเงี้ยแบรนด์แบรนด์ไหนนี่คือสไตล์ของผม ทุกอย่างผมตัดสินใจเอง แม้กระทั่งที่เหยียบยืนหรือว่าเตียงที่เสพสังวาสแล้วคุณมีบุตรให้ผม คุณก็โดนที่นี่ คุณเลิกหาว่าผมไม่มีหัวในด้านศิลปะ
คุณเคยหลงไปกับห้องนี้ คุณหลงไหลไปกับห้องนี้
คุณโทรจิกโทรตาม คุณ FaceTime ตลอดว่า อยู่กับใคร อยู่กับมึงนี่แหละ ถึงเป็นอย่างนี้
อันดับ เจ็ด กวาง เอ บี Normal ขายมอเตอร์ไซค์หมดบ้าน เพื่อห้องนี้ห้องเดียว
นี่คือกิจกรรมใหม่ของกวางเหรอครับ
ใช่ครับทำมาประมาณเกือบปีแล้วครับผม
เอาแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์ไปไหนหมดอะกวาง
ขายหมดแล้วครับผมเพื่อมาลงไอ้ที่ไอ้ตรงนี้แหละครับผม
เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์มาเป็นห้องนี้
ใช่ จริง ๆ จุดเริ่มต้นมันแค่กวางอยากทำโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะ workbench เงี้ยเพื่อจะทำงานมอเตอร์ไซค์แบบ service มอเตอร์ไซค์เองอะไรเงี้ย
อ๋ออยาก service มอเตอร์ไซค์ก่อน
ก็แล้วมันหาโต๊ะอย่างเงี้ยหาซื้อไม่ได้ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไซส์อย่างนี้ฟังก์ชันอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยไปเรียนทำเองละกันคราวนี้ลามเลยใช่
โต๊ะนี่เหรอ
ใช่ครับ
พวกนี้หมดเลยเหรอ
เนี่ยทุกทุกอย่างในเนี้ยทำเองหมดเลยครับที่เป็นโต๊ะไม้อะไรพวกเนี้ยฮะเพราะว่าห้องเนี้ยหนักสุดแหละในบ้าน
ห้องเนี้ยมัน feel เหมือนกับเป็นแบบโรงรถฝรั่งอ่ะ
อ่า
garage
ใช่เป็น garage จริง ๆ เป็นห้องที่แบบอยากได้มานานแล้วด้วย คือกะว่าค่อยๆทำไปแต่ว่า คือมันต้องเร่งทุกอย่างทำขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งกิจการงานไม้ก็โตเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวนั้นมีออเดอร์เลยเหรอ
มีออเดอร์เยอะมากครับ
คือไม่ได้ทำเล่นๆแล้วตอนนี้
ใช่ไม่ได้ทำเล่นแล้ว
โอ้โหคุณลุกไปหมดทำไมคนเราคิดจะหยิบจับอะไรก็เออประสบความสำเร็จเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เอาราคารวมทั้งหมดทั้งห้องนี้
ห้องนี้น่าจะเฉียดล้านแล้วครับ
ใช้ที่มึงอยู่สี่ห้าคัน
ไปไปหมดแล้วครับผม
รวมกันมาเป็นห้องนี้
ใช่ครับ
อันดับ หก ดุ๊ก ภาณุเดช กูรูโดนย้อมแมว เจ็บไปเยอะกับการแต่งบ้าน
ก็โดนย้อมแมวมาเหมือนกันนะฮะ ได้ข่าว
กวาง
ย้อมกวางมาตัว
อันนี้กวางมูสตัวนี้เนี่ยจริง ๆ มาจากลูกเลว
ลูกเลวลูกเลว
คือสมาร์ทคือเราเล่นละครกันสมาร์ทมันก็เรียกเราว่าเป็นพ่อเลวมันก็เป็นลูกเลวเพราะจริงๆแล้วเลวทั้งคู่
ในเรื่องในเรื่อง
ชีวิตจริง ชีวิตจริง
แลกเปลี่ยนของกัน
สนใจไหมก็แวะไปบ้านมันเรียบร้อยเลยสองเจอไปแสนกว่าบาท
พี่ลุงนี่เป็นคนที่โดนป้ายยาง่าย
แล้วเดี๋ยวมีบางคนย้อมแมวเก้าอี้
เก้าอี้อย่างเงี้ยบางคนก็คือไปซื้อเก้าอี้เขามาอยู่ที่กองอยากจะได้ก็
เห็นเขานั่งอยู่แล้วอยากได้เขาก็บอกว่าโอ้ขายให้ถูกๆเท่าไหร่นะตอนนั้นขาย
พันเดียวเองพี่ มันเข้ากับที่นี่นะผมว่ามันก็ดู
ไม่ไม่อันนี้ผมว่ามันเป็นงานที่ที่ที่เขา
ที่โดนหลอกมากูโดนหลอกมา
เฮ้ยพี่เฮ้ยมันใช้ดีพี่โอ้โหไปออกกองไปไหนยกปั๊บเนี่ยมันทนมันทน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ขายของดีให้พี่
มีสระว่ายน้ำนี่เหมือนบ้านคุณเผือกเลยให้ลูกคุณวิ่งเล่น
เจอไปเท่าไหร่สระว่ายน้ำ
ผมว่าประมาณนี้
ห้าล้านห้าแสน
เฮ้ยทำได้ไงห้าแสนพี่เจอไปล้านหนึ่ง
เอ้า
พี่อยากได้บ่อบัวตอนแรกอยากเลี้ยงปลา แล้วตรงนี้มันมีแบบว่าซาฟารีเวิลด์อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีนกไอ้พวกนกกระยางนกกาบบัวนกอะไรอะคิดว่ามันต้องลงมากินของพี่แน่ก็เลยแบบว่าคุยกับน้องสาวว่าเขาอยากได้สระว่ายน้ำบอกเอาวะมันก็เลยบานมาไง glass house เนี่ยเฉพาะโครงของ glass house เนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดแสน
แค่โครงอย่างเดียวเจ็ดแสน
ฟอยมึงดูมันสลับสลับกันหมดเลย
แต่ผมว่าเขาเอามาประกอบกันไหมพี่เป็นชิ้นๆแล้วมาประกอบกันหรือว่าหรือว่าทาแล้วก็ให้
ต้องต้องทาทีละชิ้นแล้วเข้ามาประกอบครับอันนี้ต้องยกความดีให้ช่างหลุยครับดูฝีมือแล้วเบ็ดเสร็จรวมหลังนี้แล้วก็ รวมอันนี้แล้วเราก็ทำกำแพงไปพร้อมกับเตาผิง แล้วก็ทำสนามด้วยตรงนี้แล้วเพิ่มระเบียง renovate รอบสุดท้ายเนี่ยเจอไปประมาณ เกือบห้าล้านเกือบห้าล้าน
renovate ห้าล้าน
อันดับ ห้า เป็ดเชิญยิ้ม สระว่ายน้ำโดนเป็นล้านไม่ได้ใช้ สร้างไว้หาพ่อง
แต่บ้านพื้นที่ใหญ่นะฮะ
สระว่ายน้ำก่อน
ว่ายประจำเลย
สามหนสร้างหาพ่อมึงหรือไร
ใครทำความสะอาด
มีคนทำความสะอาดจ่ายค่าทำความสะอาดแม่งเป็นเดือนตั้งหลายตังค์สระนี้รู้สึกว่าประมาณสักแปดแสน
ขอมุมนี้ก่อนนี่การมุมอะไรเนี่ย
มุมนี้มุมนี้จะทำไอ้นี่ไงครัวคุณเป็ดแบบ YouTube อ่าแบบไลฟ์สดใช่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 
เดี๋ยวการทั้งพวง
เฉพาะนี่ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะเฉพาะที่สร้างขึ้นมาใหม่นี่ไอ้ไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้าเฮียนี้ด้วยนะ ทั้งหมดหน้าปราสาทเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ล้านกว่าบาทเนี่ยล้านกว่าบาท นี่นี่
นี่เลยเหรอได้ใช้บ่อยเลยแหละ
นี่ โอ้โหไม่ได้ใช้เลย ไอ้เจ็ดเคไม่ได้ใช้เลย
ตั้งแต่แสนอ่ะ
เพิ่งมาได้ใช้ไม่นานนี่เอง เออ
ใช้
นี่นี่นี่
นี่คือใช้งาน
เพิ่งได้ใช้งานเนี่ย
เป็นแสน
สิบ
ใช้งาน
เรียกโอ้โหมันตอนนั้นน่ะสามแสนนะมั้งซื้อสมัยก่อนน่ะสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ แม่งเลยซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย
เคยไหมบางวันเราแบบอยากแบบชวนเมียมาแบบที่สถานหน่อย
ใจอาจจะไปแต่ไอ้เฮียนี่ที่ก็ไม่ไปแล้วไอ้พลอย เข้าใจเปล่า เอาเอาไม่ได้พลอยให้มึงถ้าถ้าพลอยจะเอาก็เอาไปเลยให้พลอยฟรีๆ
ยกเอง
เอ้ยแต่แต่พลอยยกไปแล้วก็ต้องรื้อตรงนี้ไปอีกประมาณสองล้านห้า
อันดับ สี่ เจษเจษฎ์พิพัฒน์โซฟาสองแสนที่ไม่ได้มีไว้แค่นั่ง
แล้วโซฟานี่คือโซฟาใหม่ไหม
อันนี้โซฟาใหม่
ทำไมถึงเลือกโซฟาแบบนี้
แต่เจ๋งดีนะนั่งเต็มดีอ่ะนั่งสบาย
มันยืดขา
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนใช้ชีวิตส่วนใหญ่อ่ะจะชอบอยู่บนเตียงเมื่อก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเตียงแม่งควรมีไว้นอนก็เลยหาอะไรที่มันใกล้เคียงกับเตียงที่สุดมาเพื่อใช้ชีวิตเยอะๆอยู่บนนั้นอ่ะเออก็เลยได้โซฟาแบบนี้
ก็ตอบโจทย์นะโซฟาแบบกว้างไปเลยอ่ะพูดถึงโซฟาแล้วถามราคาเลยดีกว่า
อันนี้แสนแปดนะครับ
โซฟานี่แสนแปด นี่คือหนังจามรีที่ตายในท้อง แต่มันนั่งแล้วไม่ร้อนนะ
มันนั่งแล้วไม่ร้อน
บางที่มันจะเป็นหนังที่นั่งแล้วมันจะแบบ
มันไม่เหนอะนี่หมอนเขาปะ
เคลวินใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เคลวิน
เคลวินจีออแมนจีออมานี่
แต่โซฟาก็เป็นนำเข้าจะแพง
อันนี้นำเข้าจากอเมริกา
ที่บ้านผมมันหนังที่บ้านผมมันนั่งแล้วมันร้อน
นี่ไง
หนังกระโปงมั้งเนี่ยหนังกระโปงที่ทำ
หนังกระโปงจามารี
เออ
ไปอุปกรณ์เล่นเกมดีกว่าเนี่ยผมเล่นเกมหลายคนแต่ละคนบอกว่าพวก gaming gear เนี่ยแพงหมดเลย
แพงอันนั้นคือบานจริงเลยบานที่สุดเลย
ความพิเศษของมันคือไงเก้าอี้สตรีมเมอร์
เก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้ที่ต้องสั่งแบบนำเข้าส่วนใหญ่พวกเกมเมอร์จริงๆอ่ะพวกแบบโปรอ่ะเขาเล่นกันใช้กันแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นของดีแหละถ้าโปรมันใช้อ่ะ
เล่นกันทีห้าหกชั่วโมงมันต้องนั่งสบายหน่อย
นี่หมื่นหมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
เก้าอี้
เก้าอี้ตัวนี้
ใช่
มันเอนนอนได้เลยเนี่ย
มันเออใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันว่ามันเอนนอนได้เลยอ่ะ
เรามันเอียงได้อย่างงี้
เนี่ยพอมาได้นี้ได้อีกท่าได้อีกท่า
อ๋อท่ายืดท่ายืด
ยืด
ยืดตรงช่วงบริเวณนี้
ใช่ไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้เครื่อง
ขายืดขาเหยียบตรงนี้ได้
ฮะเหยียบทำไมตรงนี้อ่ะ
ก็เวลายืด
อ๋อฝั่งนี้
ท่าเมื่อกี้ไงยืดขาให้
เวลาแบบหมอนวดมาเนี่ยเขาก็จะยืดแต่ไอ้ใส่เกงยีนไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยใช่แล้วแหละกันนี่แหละ
โอ้โหนี่แค่เฟอร์นิเจอร์ก็บานแล้วนะ
ใช่
คุณจะบานเฟอร์นิเจอร์
ชุดอุปกรณ์เล่นเกมทั้งเซตนี้ประมาณเท่าไหร่ครับลำโพงก็เป็น
ลำโพงหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้
อันนี้คือที่ที่บานเนี่ยจริงๆแล้วคือมันยังไม่ถูกใจก็คือซื้อไปเรื่อย
ๆก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ไม่ได้มีอันเดียวนะฟอยข้างบนมีอันนะ
มีคุณเหลือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนนะไม่มีคอมครับไม่มีคอมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านผมไม่มีคอม
การที่อะไรไปไหนก็ขอของเขา
อันดับสามอั๋นภูวนาถเปลี่ยนบ่อจระเข้เป็นห้องรับแขกมีกี่ล้านก็ไม่พอ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นบ่อมันเป็นสระน้ำในบ้านใช่
ฮวงจุ้ยไหมพี่หรือว่า
ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงจระเข้
เลี้ยงจระเข้ในบ้าน
คุณแม่ได้มาเป็นของขวัญแต่งงาน
ฮะ
จระเข้
หนึ่งฝูง
ล่าม
ลากมาลากเข้างานมาใช่
ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเป็นญาติกัน
อ๋อ โอเค
ถามแม่แม่ก็บอกฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเพิ่งแต่งงานก็ไม่มีปากมีเสียงอะไรก็ขอบคุณค่ะจนในที่สุดมันก็เริ่มโตแต่มันไม่ได้โตแบบเป็นไอ้เคี่ยมเป็นแบบชาละวันอะไรเงี้ย
แม่บ้านหายไปเดือนละคนเดือนละคนเดือนละคน
ไปไหนนะ
แล้วสักพักหนึ่งจระเข้พูด
ยุคที่พี่เกิดมาพี่จะเห็นแต่จระเข้สตาฟเลี้ยงอยู่ในบ้านอะ
ครับ
คือคุณแม่ให้เขาเอาคืนไป
ครับ
เออใช่ใช่ผมว่าเรา
ให้แล้วคือให้นั่งทับหัวเจ้าของบ้าน
คุณแม่คุณแม่ให้เขาเอาคืนไปแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาให้มาแล้วใช่ไหมเขาก็ไปทำเป็นจระเข้สตาฟกลับมาให้
เท่าไหร่พี่ตรงนี้บ่อนี้
ตรงนี้ไม่น่าแพงหรอกก็ถมมันเข้าไปแล้วก็ปูหินอ่อนแล้วก็ซื้อชุดมุกจีนขึ้นมาพี่ว่าหลักแสนแหละหลักแสนตรงนี้คงไม่ได้ถึงขนาดว่าทำเป็นล้านหรอกมั้ง
อันนี้คือไฮไลท์นี่คือ chandelier
คือคือถ้าถ้าถ่ายขึ้นไปวันนี้เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็น chandelier ที่มหัศจรรย์อะไรอ่ะพี่อ่านนะเคยไปเจอ chandelier ดวงนี้อยู่ที่โรงละครแห่งชาติแต่คุณแม่บอกก็คือเมื่อก่อนตอนแต่งงานแล้วยก chandelier นี้ขึ้นอ่ะมูลค่าในวันนั้นอ่ะซื้อเบนซ์ S-Class ได้คันหนึ่งหกเจ็ดสิบปีอ่ะทุกอย่างมันกลายเป็นของที่ตีราคาไม่ได้อะพี่ว่า
ใช่พอมันพอมันกลาย
ถ้าสมมติมันเป็นอย่างเงี้ยนะตอนนี้มันต้องไม่ตีราคาที่ราคามันต้อง auction นะเข้าใจป่ะมันต้องไปของมันต้องไปของประมูลอย่างเงี้ย
ห้องนี้ทั้งหมดบานไปประมาณเท่าไหร่ครับพี่อ่านครับ
สมมตินะวันนี้ตรงนี้เป็นปูนดิบแล้วเริ่มแต่งอ่ะ
โอ้ย
เข้าใจฮะถ้าเป็นปูนดิบ
โอ้โหถ้าปูนดิบแล้วเริ่มบางชิ้นมันหาไม่ได้เลย
มันประเมินค่าไม่ได้อย่าง chandelier ก็ประเมินค่าไม่ได้
เอาเป็นว่าตรงนี้ประเมินค่าไม่ได้ครับ
อันดับสองโอ๊ต ปราโมทย์ หมดเป็นล้านกับห้องน้ำสุดหรูที่ไม่ได้ใช้
โอ้ยโอ๊ตนี่อยู่ป่าอเมซอนมากฮะเนี่ยโอ้โหปาโบปาโบปาโบเอสโคบาร์
ตัวจี
พาโบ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  ห้องน้ำนี่บอกว่าเป็นร้าน
คือบ้านมันเป็นเหล็กซะหมดเลยพอมันไม่มีอะไรเขียวๆก็รู้สึกเออมันไม่ผ่อนคลายอ่างอะไรเงี้ยก็พยายามเอาต้นไม้ปลอมมา decorate ให้มันรู้สึกว่าเหมือนอยู่แบบรีสอร์ท
บ้านหลังเนี้ยที่เรายอมลงทุนแบบบานปลายขนาดเนี้ยคุณผู้ชมคิดว่าจุดไหนที่ทำให้เขายอมลงทุนกับโซนโซนนั้นคือจุดไหนครับคุณโอ๊ตครับ
แทมชักโครกครับ
เฮ้ยจริง
ไม่ใช่ห้องนั่งเล่น
ผมเป็นคนธาตุอ่อนก็รู้สึกว่าชักโครกต้องดี
นี่เรื่องจริงเลยใช่ไหมไม่ได้ว่าเรียน
ตัวนี้ประมาณแสนหก
ไม่มันก็ดูปกติมันก็ดูไม่ได้แบบ
เป็น
auto เหรอ
เป็น auto แล้วก็เป็นแบบเหมือนจอยสติ๊ก
ดูเรียบ
เมื่อกี้จะไปยกฝาขึ้น
ๆโอ้เดี๋ยวมอเตอร์ก็พัง
เกือบแล้วเนี่ยมันเป็น auto เนาะ
ใช่ครับ
มันทำอะไรได้
มันก็เนี่ยมีฉีดน้ำอุ่นน้ำเย็นมีเป่าลมมีนวดมีฝาร้อนอะไรเงี้ย
คุณเคยคิดจะหาส้วมสีดำไหม
เคย
ใช่ป่ะ
แต่ว่าไม่ work บ้านในพิษไง
ส้วมสีดำเหรอ
ส้วมดำ
เป็นไง
พอมันใช้ไปนานๆมันเก่า
ไอ้ฟอยคุณทำอะไรอ่ะ
ลองขี้ดู
ผมคุยกับแขกแป๊บเดียว
เฮ้ยดีแต่ใช้ดีจริงๆคือถ้าเกิดเราได้ใช้มันจริงๆอ่ะผมว่ามันคุ้มนะ
เออ
อันดับหนึ่ง พี เคปิยวัฒน์ ทำห้องดูดาวหมดเป็นล้านที่ไม่ได้เอาไว้ดูดาว
ดูหนึ่งสองสาม
โอ้ยเป็นเป็นเป็น lighting เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องดูดาว
แต่มุมนี้รู้สึกว่าแบบถ้ามีหญิงมาแบบพาหญิงมาดูดาวดูทีวีแล้วมุมแบบ feel
ถ้าอย่างนั้นต้องมาสัมภาษณ์ก่อนแต่งงาน
ใช่ตั้มตั้มตั้มอยู่เนี่ยตั้มตั้มตั้มเต้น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 เนี่ย
แกดูหลังพี่ซะก่อนจากกูซี่ลงได้แปดคน
เลือกเป็นแบบกระจกหมดเลย
ใช่และคือไม่มีม่านอันนี้คือ solar guard ฟิล์มจากอเมริกาที่ถ้าออกไปข้างนอกมองเข้ามาจะมองไม่เห็น
แก้ผ้าดูกันบ้างไหม
ประจำประจำ
เฮ้ย คือมั่นใจว่าตอนคืนเปิดไฟข้างนอกก็มองเข้ามา
มองเห็นสลัวสลัวอย่างเดียว
หรอเป็นเงาเหรอ
ใช่ เห็นที่เผือกไหม
ผมไม่เห็นเลย
เออเห็นไหม
ไม่เห็นเลย มันสะท้อน มันสะท้อน
ใช่ดีไหมล่ะ
ชูนิ้วกลางให้ทำไม กูรู้เลยรู้เลยถ้าเป็นผมผมก็โชว์ เออตรงนี้ห้องนี้บานไปเท่าไหร่
ก็เนี่ยก็ประมาณเอาเอาคือถั่วๆไปประมาณห้า
แพงที่สุดน่าจะตรงไหน
แพงที่สุดคือคันเหล็กที่ยื่นออกไป
โอ้ พี่พีเคไม่ทำรอบเดียวเลยแบบว่าเขียน
กูไม่มีตังค์อีก
ค่อยๆเติมไปค่อยๆเติมทีละมุม
ใช่ใช่
ผมอยากรู้ว่าสไตล์บ้านพี่เนี่ยเขาเรียกว่าแบบมีสไตล์ไหม
เขาเรียกว่า modern erotic
ผ่านไปแล้วกับ top สิบ ความบานปลาย บานนี้โคตรเจ็บของเคหสถานบานปลายสำหรับครั้งต่อไปเราจะพาไปส่องความบานปลายที่บ้านใครแต่ละหลังจะเจ็บแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปจ้า
อย่าลืมนะครับใครอยากชมเคหสถานบานปลายนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ได้ในช่อง One Playground นะครับ
ส่วนตอนอื่นๆบ้านหลังอื่นๆนะครับไปดูย้อนหลังกันได้ทางนู้นเลยครับ
นี่เลยครับ